สวัสดีค่ะ ดิฉัน Natrapee Siriboonyarit วันนี้จะมาให้คำแนะนำเรื่องฉลากโภชนาการและสัญลักษณ์ทางโภชนาการค่ะ ความสำคัญของฉลากโภชนาการ ฉลากโภชนาการเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลเกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการของอาหาร ในผลิตภัณฑ์นั้นๆ ต่อ 1 หน่วยบริโภค และแสดงถึงปริมาณร้อยละของสารอาหารนั้นๆ ที่ร่างกายควรได้รับใน 1 วัน ประโยชน์ของฉลากโภชนาการ 1. เลือกบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีได้ โดยทราบปริมาณสารอาหารและร้อยละของปริมาณที่ได้รับต่อ 1 หน่วยบริโภค ตัวอย่างเช่น ปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคต่อวันกำหนดไว้ว่า ผู้ที่ต้องการพลังงาน 2,000 กิโลแคลอรี่ ควรได้รับไขมันวันละไม่เกิน 65 กรัม บนฉลากโภชนาการจะมีข้อมูลปริมาณไขมันเป็นกรัม และแสดงค่าเป็นร้อยละของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันค่ะ 2. เปรียบเทียบสินค้าได้ ผู้บริโภคสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ตามที่ต้องการได้ โดยการเปรียบเทียบสินค้าชนิดเดียวกัน ตัวอย่างเช่น ต้องการลดการบริโภคไขมันลง ผู้บริโภคสามารถอ่านฉลากเลือกนมที่มีไขมันต่ำหรือนมพร่องมันเนย เป็นต้น วิธีการอ่านฉลากโภชนาการ 1 หน่วยบริโภค เป็นปริมาณการรับประทานต่อครั้งที่แนะนำ ตัวอย่างเช่น 1 หน่วยบริโภคเท่ากับครึ่งซองหรือ 28 กรัม เป็นต้น จำนวนหน่วยบริโภคต่อหมายถึง จำนวนหน่วยบริโภคต่อภาชนะบรรจุ เป็นจำนวนที่บอกว่าถ้าทานครั้งละ 1 หน่วยบริโภคจะแบ่งทานได้กี่ครั้ง ตัวอย่างเช่น จำนวนหน่วยบริโภคต่อซองเท่ากับ 2 หมายถึง สามารถแบ่งทานครั้งละ 1 หน่วยบริโภคได้ 2 ครั้ง เป็นต้น คุณค่าทางโภชนาการต่อ 1 หน่วยบริโภค หมายถึง 1 หน่วยบริโภคจะได้พลังงานเท่าใด สารอาหารอะไรบ้าง ในปริมาณเท่าใด และนอกจากนี้ยังสามารถดูร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวันได้ด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์นี้มีไขมันทั้งหมด 10 กรัม คิดเป็นร้อยละ 15 ไขมันอิ่มตัว 1.5 กรัม คิดเป็นร้อยละ 8 เป็นต้น สัญลักษณ์ทางโภชนาการ รูปแบบ GDA เป็นการแสดงสัญลักษณ์ทางโภชนาการเพิ่มเติมจากฉลากโภชนาการ โดยระบุค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ที่มีอยู่จริงในผลิตภัณฑ์อาหารนั้นต่อ 1 หน่วยบรรจุภัณฑ์ บนด้านหน้าฉลากบรรจุภัณฑ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตือนผู้บริโภคที่ควรจำกัดปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม จากอาหารว่าง ถือเป็นการให้ข้อมูลด้านโภชนาการแก่ผู้บริโภค และสนับสนุนมาตรการป้องกันปัญหาด้านโภชนาการค่ะ ตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์นี้ควรแบ่งทาน 2 ครั้ง นั่นหมายถึงในแต่ละครั้งเท่ากับ 1 หน่วยบริโภค ซึ่งได้รับพลังงาน 330 กิโลแคลอรี่ คิดเป็น 17% น้ำตาล 6 กรัม คิดเป็น 9% ไขมัน 20 กรัม คิดเป็น 30% และโซเดียม 220 มิลลิกรัม คิดเป็น 11% เป็นต้น ซึ่งปริมาณสูงสุดที่บริโภคได้ต่อวันสำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงคือ พลังงาน 2,000 กิโลแคลอรี่ น้ำตาล 65 กรัม ไขมัน 65 กรัม และโซเดียม 2,000 มิลลิกรัม และนอกจากนี้ควรควบคุมค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ให้อยู่ระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 กิโลกรัมต่อตารางเมตร และมีเส้นรอบเอวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคือ ผู้ชายไม่เกิน 90 เซนติเมตร หรือ 36 นิ้ว ผู้หญิงไม่เกิน 80 เซนติเมตร หรือ 32 นิ้ว หรือไม่เกินส่วนสูงหาร 2 ทั้งเพศชายและเพศหญิงค่ะ ในวันนี้เราก็ได้ทราบถึงฉลากโภชนาการและสัญลักษณ์ทางโภชนาการกันไปแล้ว ในครั้งหน้าดิฉันจะนำสาระดีๆมาฝากใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ